เป่า
เป่ายิ้งฉุบ ใครแพ้โดนน้ำนะครับ 3 วิ
ซ้อมมาแล้วครับ
โอเคครับ เปียกขนาดนี้ครับ
สอง
ยางยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ หนึ่ง สอง สาม ยิงฉุบ เอากว่าเดิม
หนึ่ง สอง สาม
ได้นะ
เดี๋ยวหมด
ยิงฉุบ
หนึ่ง สอง สาม
ก็ยิงฉุบ 1 วิ ต่อ นับสองเลย
สอง สาม เป่ายิ้งฉุบ
อยากให้
หนึ่ง สอง สาม
กบยิงฉุบ
หนึ่ง สอง สาม
คินหนีอ่ะ ตอนที่สามคินหนีอ่ะ จบเกมแล้วนะครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย